ไงอยากรู้ว่าพี่แคทมีแบบเขาเรียกว่ามีพรรคการเมืองในดวงใจหรือเปล่า
โอ้ไม่มีไม่รู้
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เอางี้คำถามครับคำถามถามว่า
รู้แต่ ว่า
พิธีกรทุกคน
ทุกคนด้วย
ไม่ ทุกคนก็ได้
อ่ะก็เมื่อกี้พูดเองอ่ะก็เมื่อกี้พูดเองว่าพิธีกรทุกคน
ใจเย็นๆสิพิธีกรอย่าขัดจังหวะพิธีกร
นี่งงเลย ค่ะ
ชอบพรรคอะไรครับ ถามเขาสิ
ก็พี่ก็ไม่รู้จริงๆพี่ชอบพรรคอะไร
อารมณ์เสีย
พี่ก็
อ่ะ
ว่ามันหลงบอกกับมุกทีเดียว
นะเพราะงั้นสรุปคือช่างมันเถอะ
พี่บอก อ่ะ ช่างมันเดี๋ยวพี่บอกแล้วรุจจะเล่นอะไรปรึกษาพี่ก่อน
ใช่ น้องเขาดูไง
คุยกับพี่ก่อนก็ได้บางทีอ่ะนะ
ว่า
ตอนนี้หลายคนบอกว่าพร้อมแล้วเพราะยืนกันนานมากนะคะดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่เอสกับน้องรุจจะลงไปนั่งด้านล่างเวทีก่อนนะคะขอเสียงกรี๊ดดังให้กับน้องกัน
ครับวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอชาวอุบลราชธานีที่น่ารักทุกคนนะครับผม ครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาที่ยงสงวนแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ เป็นต้องบอกว่าเป็น มากับเป็นตัวแทนของ P&G นะครับก็วันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ P&G นะครับมีมากมายนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ เลือกสรรกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแพนทีนนะครับรีจอยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับกันมากก็คือโอเลครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าน้องกันเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีผิวขาวแต่กำเนิด <laughs> นะครับก็ช่วยได้จริงครับช่วยได้จริงนะครับก็ทำให้คนที่ ผิว แทนๆอย่างเราเนี่ยนะครับอาจจะดูมีออร่าขึ้นมาได้นะครับผมก็อย่าลืม ซื้อไปใช้กันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีเพลงมาฝากกันครับเพลงนี้ต้องบอกว่า เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ฟังกันนะครับชื่อเพลงว่า ว่างดีประสงค์รักครับ